ทุกคนซันนี่อ่ะ ตื่นแล้วนะคะ ความเดิมจากคลิปที่แล้วนะคะที่บอกว่าคุณแม่ค่ะใส่ชุดชาวดอยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะถ้าน้องซันนี่ตื่นเดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องซันนี่แต่งเป็นเด็กดอยด้วยเนอะมาดูกันเลยว่าน้องซันนี่แต่งเด็กดอยจะเป็นยังไง ซันนี่อยู่ไหน ไหนเอ่ยซันนี่อยู่ไหนซันนี่อยู่ไหน มาแล้วมาแล้ว จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเร็วเร็วเร็วสวัสดีค่ะก่อน ทางนี้หันมาทางนี้สิ สวัสดีอะไรทางนู้นล่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ ลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องซันนี่นะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเลย จุ๊บดังๆเลย มาดูน้องซันนี่เล่นกันดีกว่า เห็นตัวอะไรบางอย่างค่ะ
Uh-oh.
ตัวอะไรลูกตัวอะไร อะไรคะ อะไรอ่ะเฮ้ยป้าซื้อมาให้เหรอ ไหนมาดูเร็วมาดูเร็ว ตาเอ๋ตาเอ๋จริง จริง อันนี้วิ่งเลยค่ะนี่หนีเลยค่ะตาเอ๋จริง จริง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 
น้องซันนี่มาจับอาจิ้งให้ป้าเปิ้ลดูหน่อยแล้ว
จับไหม
วิ
เราจับได้ไหม
วิ ตัวใหญ่มากเลยนะ เฮ้ย
ตัวอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดูเร็ว จริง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  ตัวอะไร ตุ๊กแก ตุ๊กแก
กาบแก่ ตุ๊ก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 แก่เลย
ตุ๊กแก
ไหนจับให้อามีน้องเพชรจับให้อามีเลย
ตุ๊กแก จับดิ อุ้ย จับได้ไหม เด็กๆจับได้ไหมคะ นี่เล่นอะไรคะให้ขายของเหรอคะ ขายอะไรคะ อะไรเด้อ อะไรเด้อเลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องซันนี่ด้วยนะคะ
<laughs>